สวัสดีค่ะนุกนะคะ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้นุกมีรถเข้าใหม่สวยๆนะคะ มารีวิวอัปเดตกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นุกอยู่ที่โกดังเก็บรถเข้าใหม่นะคะ ของบริษัทเพชรยนต์ บอกเลยนะคะว่าสำหรับใครที่รอ Toyota Hilux Revo ตัว Rocco อยู่ห้ามพลาดเลยสำหรับคลิปนี้นะคะ บอกเลยไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะรถเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆที่จะมาทำรีวิวให้ดูนะคะ คันนี้เป็นโฉมปี 2018 จดปี 2019 นะคะ 4 ประตู Prerunner นะคะ ตัว Rocco 2.4G นะคะ จะเป็นเกียร์ manual นะคะ สภาพสวยเดิมแน่นอนสีบรอนซ์นะคะ คันนี้นะคะในราคาเพียงแค่ 679,000 บาทเท่านั้นนะคะ ฟังไม่ผิดราคาพิเศษเลยนะคะสำหรับใครที่รอรุ่นนี้อยู่บอกเลยนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอน ต้องบอกก่อนนะคะว่ารถเนี่ย Rocco มีมา 2 คันนะคะ คันที่เห็นอยู่ข้างๆนี้อีกคันหนึ่งสีดำนะคะ แต่ว่าสีดำราคายังไม่ได้นะคะ เดี๋ยวนุก มีเวลาจะมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้รีวิวคันนี้ก่อน ใครที่รอนะคะสำหรับ Rocco นะคะ บอกเลยนะคะ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ ปี 18.19 ได้เลขไมล์เพียง 50,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ รถสวยๆเลย เดี๋ยวดูรายละเอียดตัวรถกันเลยนะคะ ว่าคันนี้มีออปชันอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง มาเริ่มจากด้านหน้าเลย สำหรับคันนี้นะคะจะได้ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ Daytime Running Light มาพร้อมเลย แล้วก็มีไฟตัดหมอกคู่หน้า เป็นตัวโฉม Rocco นะคะ ก็เดิมๆแท้จากโรงงาน คันนี้นะคะแม็กเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ขนาด 17 นิ้วนะคะ ได้ยางปี 2018 สเปคตรงรุ่นนะคะ มีซุ้มล้อมาพร้อมเลย สีเดิมจากโรงงานนะคะ โลโก้รถมาครบหมดนะคะ กระจกข้างปรับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ แล้วก็ติดฟิล์มมาพร้อมรอบคันเลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ มีคิ้วกันสาดมาให้พร้อม มาดูด้านในกัน นี่ สำหรับคันนี้นะคะ ภายในนะคะ ภายในจะเป็นโทนสีดำแบบนี้เลย รถเพิ่งเข้ามานะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ไมล์วิ่ง 52,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะ บอกเลยใครที่หาไมล์น้อยนะคะ รีบเลย คันนี้มาไวไปไวแน่นอนนะคะ รับประกันมาไวไปไวแน่นอนนะคะ เพราะว่าลูกค้าตามหาเยอะนะคะ มาพร้อมเกียร์แมนนวล แอร์ปรับออโต้ หน้าจอทัชสกรีนแท้จากโรงงานนะคะ ฟังวิทยุ FM AM เครื่องเล่น CD ได้หมดเลย แล้วก็มีในส่วนของ Navigator นำทางมาด้วย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ไม่มีช้ำไม่มีสึกหรอ เชื่อมต่อบลูทูธสมาร์ทโฟน รับสายโทรศัพท์เข้าออกสั่งการด้วยเสียงได้หมดเลย รถสวยมากนะคะ เบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะ เบาะไม่มีแตกไม่มีขาดเลยนะคะ ไม่มียับไม่มีย่น สภาพสวย เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวปรับสภาพให้อีกรอบหนึ่งนะคะ ตามหัวน็อตไม่มีขยับเลย นี่รถเพิ่งมานะคะราคาเพิ่งได้ด้วยนะคะรีบมาทำรีวิวให้ดูก่อน 679,000 บาทราคาคือดีมากนะคะราคาดีมากสำหรับ Rocco นะคะ ได้ตัวท็อปเลย ออปชั่นครบนะคะมีที่พักแขนวางแก้วน้ำได้แล้วก็มีแอร์หลังด้วยมีแอร์หลังด้วย เบาะไม่มีแตกไม่มีขาดนะคะ เบาะไม่มีแตกไม่มีขาดไม่มีช้ำเลยนะคะได้รถสวยไมล์น้อยๆนะคะ ปี 18 จดทะเบียนปี 2019 นะคะ มี roll bar ด้วย มี roll bar แท้จากโรงงานมาให้พร้อมเลย ตัว Rocco นะคะโลโก้รถมาครบหมด มีกล้องถอยด้วยนะคะ ป้ายทะเบียนเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้นะคะ สภาพสวยๆเลย สีเดิมจากโรงงานนะคะสีสวยดูแลง่ายสีนี้ใช้ไปกี่ปีก็ดูไม่เก่านะคะชุดแต่งมาครบเลยเดี๋ยวปรับสภาพอีกรอบหนึ่งนะคะก็จะสวยเหมือนรถใหม่เลยสำหรับใครที่อยากเห็นรถจริงก่อนปรับสภาพพี่เข้ามาได้เลยนะคะซอยเสรีไทย 68 แยกที่ 1 มีนบุรีกรุงเทพนะคะติดต่อมาหานุกได้เลยนะคะ อันนี้ที่มารีวิวให้ดูจะอยู่ โซนโกดังเก็บรถเข้าใหม่นะคะนี่เลยก็ จะเป็นรถที่เข้าใหม่ทั้งหมดนะคะ รอปรับสภาพ ถ่ายให้ดูสดๆเลยใครที่รออยู่นะคะคันนี้มาไวไปไวแน่นอนใครที่กลัวไม่ทันโอนจองล็อกรถก่อนได้เลยสำหรับคันนี้นะคะราคานี้ 679,000 บาทลูกค้าประวัติดีฟรีดาว ลูกค้าเครดิตดีดาวเริ่มต้น 0% นะคะออกง่ายได้ทุกอาชีพจัดไฟแนนซ์ได้ทุกจังหวัดนะคะเดี๋ยวดูรายละเอียดนะคะในส่วนของเครื่องยนต์รถคันนี้กันเลยค่ะ มาดูนะคะสำหรับรายละเอียดเครื่องยนต์นะคะคันนี้ลูกค้าจะได้เป็นเครื่องยนต์ 2.4 150 แรงม้าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลจากโรงงานนะคะเดิมๆจากโรงงานเลยคันนี้รถเพิ่งมานะคะอย่างที่เห็นก็เครื่องนะคะยังไม่ได้มีการล้างทำความสะอาดใดๆทั้งสิ้นนะคะแต่ว่ารถสวยมากๆไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะคะเครื่องแห้งมากๆเลย สภาพสวยๆคานหน้าตรงไม่มีคดงอนะคะ รอยมาร์กสีที่มาจากโรงงานอยู่ครบหมดนะคะน็อตทุกตัวไม่มีขยับเลย เครื่องยนต์เดิมๆนะคะเราการันตีอยู่แล้วว่าไม่มีการดัดแปลงหรือเปลี่ยนเครื่องยนต์มาขายแน่นอนลูกค้าสามารถตรวจเช็คประวัติได้นะคะ เพจรถอยู่ครบนะคะสติกเกอร์มอก.โรงงานอยู่ครบนะคะเลขเครื่องเลขถังตรงโอนได้ 100% นะคะซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ สภาพสวยเลย เครื่องยังไม่ได้ล้างนะคะเดี๋ยวเราปรับสภาพให้เหมือนรถใหม่เลย เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วถ้ารถไม่ได้ล้างนะคะอาจจะมีแบบเลอะๆนิดนึงนะคะ ตามหัวน็อตไม่มีขยับนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆเลย ตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบนะคะ แผ่นกันความร้อนอยู่ครบเลย สติกเกอร์จากโรงงานรอยเม็ดอาร์ตเห็นชัดเจนนะคะ สภาพสวยๆเลย ใครที่รอสำหรับ Revo Rocco นะคะ รุ่นหายากนะคะ พี่รีบเข้ามาดูเลย คันนี้แนะนำเลยเชียร์เลยนะคะ ได้รถปีใหม่ไม่น้อยนะคะ ตัวหายากด้วย รุ่นนี้หายากจริงๆนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเข้ามานะคะ จะมีแต่ตัว Prerunner นะคะ ที่ไม่ใช่ตัว Rocco นะคะ มีเข้ามาหน้านี้ก็มีเข้ามานะคะ ถ้าไม่ใช่ตัว Rocco มีเข้ามาอยู่ใครที่รออยู่ก็ ทักมาสอบถามกันได้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ย้ำราคาอีกทีหนึ่ง Toyota Hilux Revo 2.4G นะคะ Double Cab เกียร์ manual ปี 2018.19 นะคะ 2.4G Rocco ปี 2018.19 ในราคา 679,000 บาทเท่านั้น ราคานี้นะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์ได้เลย ใครที่สนใจนะคะ ติดต่อมาหานุกได้เลยที่เบอร์ 0986276826 นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะ อยากดูรายละเอียด rate ผ่อนหรือดูรูปรถเพิ่มเติมนะคะ ก็แจ้งมาได้เลย นี่สวยๆเลยรถเพิ่งมานะคะ มีริ้วรอยบ้างอย่างที่เห็นนะคะ ก็เดี๋ยวเก็บรายละเอียดรถให้นะคะ แต่การันตีอยู่แล้วว่าไม่มีชนหนักกับสีเปลี่ยนเครื่องจมน้ำแน่นอนนะคะ ไม่มีเล่มชำรุดสูญหาย เป็นรถที่ถูกต้องตามกฎหมาย 100% นะคะนี่สวยๆเลย ใครที่ชอบนะคะสำหรับคันนี้เข้ามาดูรถจริงก่อนตัดสินใจซื้อได้เลยนะคะ ใครที่กลัวไม่ทันนะคะ โอนจองล็อกรถก่อนได้เลยนะคะ มาไวไปไวแน่นอนนะคะ ติดต่อมาหานุกได้เลยนะคะ ย้ำเบอร์ที่ 0986276826 นะคะ เบอร์ 0986276826 นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเวลามีรถสวยๆเข้ามาใหม่นะคะ พี่ๆจะได้ไม่พลาดในส่วนของการอัปเดตคลิปนะคะ แล้ววันนี้ขอฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ Rocco มีอีกหนึ่งคัน เดี๋ยวนี้ รีวิวทีหลังนะคะ เพราะว่าราคายังไม่ได้นะคะ ใครที่อยากดูรูปรถก่อนนะคะ ก็ทักไลน์มาสอบถามกันก่อนได้เลยนะคะ วันนี้ก็ขอฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ